Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมขอพาไปที่ในส่วนของการไหลเข้าของตัว Flow Spot Bitcoin ETF กันก่อนเลยนะครับโดยวันที่ 19 กับวันที่ 20 ที่ผ่านมาก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาเนาะโดยรวมแล้วนะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามา 4 วันติดต่อกันจากวันที่ 15 16 19 แล้วก็ 20 นะครับ BlackRock ยังคงซื้อเข้ามาเรื่อยๆเนาะโดยวันที่ 20 ไหลเข้ามาที่ 88 ล้านดอลลาร์นั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของตัว Spot Ethereum ETF นะครับตั้งแต่วันที่ 15 16 19 และ 20 นะครับเม็ดเงินก็ยังไหลออกเรื่อยๆนะก็คือสวนทางกับ Bitcoin เลยไหลออกไป 39 ล้าน 15 ล้าน 13 ล้าน 6 ล้าน ถึงแม้ว่า BlackRock จะซื้อเข้ามานะครับแต่ก็ซื้อน้อยมากครับวันที่ 15 ซื้อ 8 ล้านเนาะ16 10 ล้าน วันที่ 19 ไม่ซื้อเลยนะครับ20 ซื้อ 26 ล้าน Grayscale ก็ยังขายออกเช่นเดิมครับเรื่อยๆเรื่อยๆมานะครับ นี่ก็คือว่าการเคลื่อนไหวในส่วนของตัว Ethereum เนาะที่มีเงินไหลเข้ามาเนี่ยน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไหลออกนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของข่าวของตัว Gemini นะครับที่เตรียม delete หรือว่าลบเหรียญตัว Terra ออกไปนะของตัว Terra Classic เนี่ยครับออกจากเหรียญคริปโตไปแล้วก็บางเหรียญด้วยนะซึ่งอันนี้ก็ยังที่ผมบอกไปนะครับอันนี้คือต้องบอกเลยนะว่ามันคือตัว W Luna หรือตัว Wrap นะครับไม่ได้เกี่ยวนะตัว Gemini นะครับไม่เคย list เหรียญ Luna Classic ที่เป็น LUNC มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับสำหรับใครที่เจอข่าวนี้ก็อาจที่จะตกตระหนกตกใจนะครับแต่ก็อย่าพึ่งนะมันก็คือว่าไม่ใช่ตัว Luna นะครับเพราะเขาไม่เคย list ตัว Luna แล้วก็ไม่เคยแสดงเลยที่มันแสดงคือตัว Wrap นะครับที่ใครจะไปทำสัญญาอะไรไว้ในส่วนของการ wrap การ คูณ2คูณ3อะไรก็แล้วแต่นะอันนั้นคือสบายใจนะคือไม่ใช่ Luna เนาะแล้วก็มีบางคนที่นำข่าวไปเล่นอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ ในตาม Twitter เนาะคือเรียกผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ดูให้ดีๆนะครับคือดูสัญญาเลยนะครับแล้วก็ดูการระบุในส่วนของตัว Gemini เลยนะครับมันไม่ใช่ Luna Classic อันนี้ก็คือบอกไว้อีกครั้งหนึ่งนะอย่าตกใจนะ ซึ่งมันก็มีอีกหลายๆเหรียญนะก็อย่างเช่นในส่วนของตัว SNX นะครับตัว QRDO นะตัว ZBC อะไรพวกนี้ที่ก็ถูกออกใน list ออกไปจากตัว Gemini ในวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของการประกาศสำคัญของ Terra เนาะเกี่ยวกับการพิจารณาคดีนะแผนต่างๆ ในส่วนของการพิจารณาคดีแผนยื่นล้มละลายตามบทที่ 11 ของตัว Terraform Lab หรือ TFL นะครับอันนี้ ในวันที่ 19 กันยาที่จะถึงนี้นะคือว่าอันนี้ผมเข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วนะครับไม่ได้มีในส่วนของตัว รายงานของการเผาหรือยอดเงินหรืออะไรต่างๆครับเป็นแค่ แผนการพิจารณาคดีของแต่ละวันแต่ละวันที่มีอะไรบ้างยังไงบ้างที่ไหนสถานที่ไหนคือไม่ได้มีรายละเอียดเหล่านั้นนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของตัวจะมีการหยิบยกข้อกฎหมายหรือว่าความเสียหายอะไรในบทไหนหมวดหมู่กฎหมายไหนเท่านั้นนะครับอันนี้คือยังไม่มีตัวเลขออกมานะถ้าเกิดมีตัวเลขออกมาเดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือว่าปล่อยผ่านไปก่อนได้นะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวเอลซัลวาดอร์นะครับเปิดคอร์สสอนอบรมด้าน Bitcoin นะครับรองรับพนักงานข้าราชการกว่า 80,000 คนอันนี้ก็ถือได้เลยว่าโอ้โห มีแบบนี้ก็ถือว่าดีนะ เป็นการให้ความรู้หรือว่าเป็นการโปรโมทหรือว่าเป็นการกระจายข่าวของ Bitcoin ได้ดีเช่นเคยนะ เพราะว่าใครที่ไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยเข้าใจเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้จักแล้วก็เข้าใจว่ามันทำงานยังไงเกิดมายังไงอะไรแบบนี้นะครับใช้ประโยชน์ยังไงได้ด้วยนะ ทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Chat gpt ทำนายว่าเดือนไหนราคา Bitcoin จะพุ่งทะยานอีกครั้งนะ Chat gpt ก็ถือเป็น AI ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง Chat gpt ก็ถือได้ว่าเป็นสมองกลอัจฉริยะที่แบบทรงคุณภาพหรือว่าทรงพลังมากๆเลยนะ ก็ได้มีการรวบรวมความผันผวนอะไรต่างๆ มากมาย เอามาไว้นะครับ แล้วก็ให้เขาได้วิเคราะห์ออกมานะ ซึ่งในส่วนของตัวการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยมันก็มีแม่นมีไม่แม่นอะไรต่างๆออกไปนะ ซึ่งมันก็ใช้ข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ แล้วก็จะเชื่อ Chat GPT หรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรตอบได้อะเนาะซึ่งนะครับเจ้า Chat GPT เนี่ยก็ได้ทำงานแล้วก็ตอบออกมาจากปัจจัยต่างๆ ที่เขาได้ให้ไปนะแล้วก็ได้สรุปออกมาแล้วนะครับ โดย Chat GPT เนี่ยก็ได้รับคำสั่งว่านะครับให้ Chat GPT เนี่ยทำนายว่า Bitcoin จะพุ่งอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมทั้งระบุวันเดือนปีที่ชัดเจนนะครับ พร้อมทั้งวิเคราะห์ในส่วนของตัว Market Sentiment นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวข่าวด้วยประกอบเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็อ้างอิงตามเอกสารการวิจัยอย่างเป็นทางการอะไรพวกนี้นะครับ โดย Chat GPT ก็ทำนายว่า Bitcoin เนี่ยมันจะพุ่งอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ในเดือนตุลาคมปี 2024 ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปจากที่มีได้เขาได้ทำนายออกมาก็ประมาณสัก 2 เดือนข้างหน้านะ เราก็จะได้เห็นกันดูว่าเฮ้ยราคา Bitcoin มันจะไปแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งอย่างไรก็ตามครับ การที่ ChatGPT ออกมาแบบนี้นะครับการที่จะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้ ก็ถือว่าเอาไว้ดูเอาไว้ชมเป็นวิจารณญาณนะกันเนาะเพราะว่าส่วนของปลายปลายปีนะครับเขาก็คาดการณ์มาอยู่แล้วว่าราคามันจะขึ้นอะไรแบบนั้นนะ ซึ่ง ChatGPT มันก็ไปเอาข้อมูลเหล่านี้ตามที่คนคาดการณ์อะไรพวกนี้เอามาประมวลผลรวมๆกัน แนวโน้มก็อาจที่จะไปในทิศทางบวกก็ได้ครับ แต่มันก็อาจจะถูกจะผิดอันนี้ก็ต้องไปรอดูครับว่าตุลาเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของตัวชี้วัดนะครับ2ตัวชี้แล้วก็ส่งสัญญาณว่า Bitcoin อยู่ในช่วงขาขึ้น ที่มั่นคงไม่มีสภาวะฟองสบู่ปรากฏนะ ซึ่งนะครับตัวชี้วัดยอดนิยมที่ชี้ว่า Bitcoin เนี่ยไม่น่าจะถูกประเมินมูลค่าที่มันสูงเกินจริง คือตอนนี้มันไม่ได้สูงเกินไปที่มันแบบสมควรจะลงนะ ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาแล้วก็มันมีความเสถียรแล้วก็มีความผันผวนความผิดปกติที่แบบน้อยนะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วด้วย คือปกติแล้วเราจะเห็นความผันผวนคือแบบขึ้นแรงลงแรงแต่นี่คือขยับอยู่ประมาณสัก 57,000 58,000 60,000 ประมาณนี้ก็คือแบบไม่ได้แกว่งมากอะไรเนาะซึ่งถึงแม้ว่าในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยจะยังไม่สามารถขยับขึ้นไปสูงๆในส่วนของเดือนมีนาที่เขาไปประมาณสัก 70,000 73,000แบบนี้ได้นะ แต่ก็ยังไม่เกิดสภาวะ หรือว่ายังไม่มีส่งสัญญาณว่ามันจะลดตัวลงไปมากกว่านี้นะโดยนักวิเคราะห์นะครับเขาก็ใช้ตัวในส่วนของตัว Crush Market แล้วก็ MVRV นะครับ อันนี้เพื่อวัดดูว่าเฮ้ยตอนนี้ตัว Bitcoin เนี่ยมันเกิดฟองสบู่แล้วหรือเปล่านะ ชี้นะครับว่าตอนนี้ตัว Crash Market เนี่ยมันลดลงเหลือประมาณสัก 1.02 ซึ่งถือว่าเป็นระดับพื้นฐาน ซึ่งตัวบ่งชี้ Bitcoin มันไม่ได้อยู่ในสภาวะฟองสบู่นะก็ถือว่าโอเค พออุ่นใจขึ้นมาบ้างนะ ซึ่งไอฟองสบู่มันคืออะไรนะไอฟองสบู่ในส่วนของโลกคริปโตมันคือว่ามูลค่าของตลาดของ Bitcoin เนี่ยมันโตเร็ว แล้วก็โตขึ้นมากเกินกว่าความเป็นจริงที่มันควรจะเป็นเนาะเมื่อ Bitcoin มันพุ่งสูงขึ้นทำลายสถิติประมาณสัก 73,000 อะไรแบบนี้นะครับตัวบ่งชี้ฟองสบู่ก็ไปแตะอยู่ประมาณสัก 1.5 อะไรแบบนี้ ซึ่งพอมันเกิดแบบนั้นปุ๊บนะครับมันก็ลดลงมาเลยครับจาก 73,000 ลงมา 61,000 ลงมา 16%เนาะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้มาวัดได้เนาะ แล้วก็เขาก็ยังใช้ในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 30 วันนะครับ ตัว MVRV ตัว DMA เข้ามาช่วยเนาะเพื่อที่จะวัด ซึ่งมันก็อยู่ราวสัก 1.8 หรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยตัว BC ประมาณสัก 1.6 เล็กน้อยนะ ซึ่งก็ปรากฏว่าการมีมูลค่านั้นสูงเกินจริงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้ห่างอะไรมากมายนะครับ ประมาณสัก 1.6 1.7 1.8 ห่างไปประมาณสัก 3 ตำแหน่งเท่านั้นเองก็ถือว่าโอเค ยังเอาอยู่นะ ก็ยังไม่ใช่ว่ามันจะลงไปแบบตลาดหมีอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเนาะในส่วนของตัว MVRV Score พวกนี้ของตัว 2021 ที่มันเกิดแบบตลาดกระทิงแรงๆที่เราแบบได้ยินข่าว Bitcoin แล้วก็ตัวชิบะแบบไป 150 ล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้ถูกไหมครับ ตอนนั้นในส่วนของตัว MVRV Score มันสูงถึงระดับ 5 เลยนะ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ระดับหนึ่งนะก็เลยไม่น่าที่จะต้องเป็นห่วงอะไรนะมันก็ยังอยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยขนาดนี้นะครับก็คือว่ายังมีจังหวะให้ได้เล่นต่ออีกนะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วถูกไหมอาจจะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาก็ได้นะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งแท้กันนะครับก็ดูตลาดไปเรื่อยๆก่อนนะแล้วก็ตอนนี้นะครับในส่วนของตัว BlackRock นะครับก็ตามรอยซาโตชิเนาะแล้วก็ Binance ก้าวขึ้นเป็นผู้ถือ Bitcoin รายใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยก็จะเห็นได้แล้วว่าอันดับแรกนะก็คือซาโตชินากาโมโตะเนาะที่มี Bitcoin 1.1 ล้านนะครับตัว Binance 550,000 เนาะตัว BlackRock ตามมาที่ประมาณสัก 347,000 อะไรแบบนี้ก็ถือได้เลยว่าเก็บขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแล้วมีแนวโน้มเขาบอกว่า BlackRock เนี่ยถ้าเกิดเก็บแบบนี้ต่อไปนะครับอาจจะไปแซงส่วนของตัวซาโตชินากาโมโตะและเขาก็ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นนะนั่นหมายความว่าทันทีที่ซาโตชินากาโมโตะนะครับถูกแซงอันดับขึ้นไปนะซาโตชินากาโมโตะจะปรากฏร่างขึ้นมาและเก็บ Bitcoin มากกว่าเดิมหรือเปล่า คือข่าวแบบนี้ก็น่าอาจจะเกิดขึ้นได้เนาะการเคลื่อนไหวของซาโตชินากาโมโตะที่ห่างหายไปเลยนะครับไปเลยนะจากโลกคริปโตเป็นเวลาเป็น10 ปีจะมาโผล่ตอนที่ BlackRock เนี่ยเก็บไปถึง 1.1 ล้านหรือว่ามากกว่าเขาหรือเปล่า ก็น่าสนใจเหมือนกันนะลุ้นนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวแบบนั้นข่าวเนี่ยจะกระเพื่อมขนาดไหนนะ อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเขายังอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขามีตัวตนเขาก็น่าที่จะจับตาดูอะไรแบบนี้เหมือนกันนะแล้วก็มาถึงในส่วนของ Cz แล้วก็ Binance นะครับ รู้สึกเหมือนว่าตอนนี้กำลังจะงานเข้าอีกแล้วนะ Cz เขาคงยังไม่ทันได้ออกมา ตอนนี้ Cz กับ Binance กำลังส่องงานเข้าอีกครั้งหลังจากถูกกล่าวหาว่าเป็นแพลตฟอร์มการฟอกเงินหรือว่าการขโมยเงินคริปโตอะไรแบบนี้ครับก็อะไรแบบนี้ก็เจอมาเรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมครับ เจอมาแบบเยอะมากๆเลยสำหรับในส่วนของตัว Binance แล้วก็ Cz นะที่ต้องเผชิญกับการเรียกร้องหรือว่าการฟ้องร้องแบบกลุ่มล่าสุดจากนักเทรดคริปโตที่สามารถอ้างว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถกู้คืนทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปได้เนื่องจากกระดานเทรดเนี่ยล้มเหลวในการป้องกันการฟอกเงินอะไรแบบนี้นะซึ่งก็ได้มีการไปฟ้องร้องกันในอเมริกาแบบนี้นะครับแต่ก็ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติเนาะเพราะว่าเขาก็เจอแบบนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็มีคู่แข่งเนาะแล้วก็มีคนที่เสียหายจริงหรือเสียหายไม่จริงก็บางครั้ง Binance เขาก็สามารถบล็อกได้แล้วก็เก็บได้ทันเนาะเพราะว่าเราจะเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วว่า Cz เนี่ยสามารถบล็อกเงินหรือว่าป้องกันการถูกโจรกรรมนั้นนี่นู่นได้แต่บางครั้งคือมันมาปุ๊บโอนเข้ามาปุ๊บขายแล้วก็ออกไปเลยในเวลาไม่ถึง1นาทีแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะซึ่งมันไม่ใช่แค่ Binance เท่านั้นครับกระดานเทรดอื่นๆก็เจอเหมือนกันนะหรือคือเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครโอนเข้าออกแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะถ้าเกิดว่าทางทีมเจ้าของเหรียญอะไรพวกนี้ action ช้า อย่างเช่นในส่วนของตัวตุรกีหรือว่าเช่นในส่วนของตัวข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับกว่าจะ action ในส่วนของตัว Terraport ด้วยนะอ่ะยกตัวอย่างเลยนะครับต้องให้ชุมชนหรือว่าทีมเนี่ยเป็นคน action ไปติดต่อกับกระดานเทรดต่างๆ บอกว่าเงินจำนวนนี้มันถูกโอนไปนะถูกแฮกนะ กว่าตอนนั้นครับช้าไปแล้วครับเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นวันแล้วประมาณสัก 2 วันนะครับตัว Terraport พวกนี้ถึงออกมาแถลงการ แต่ว่าตอนนั้นชุมชน action ไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย action โดยตรงนะครับซึ่งตอนที่เขารู้ว่าเขาถูกแฮกตอนนั้นนะก็ไม่น่าที่ต้องสูญเสียเงิน ซึ่งคนก็ทั้งสังเกตว่าอันเนี้ยจงใจหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ก็คนที่อยู่ในส่วนของ Terraport ก็ยังไม่ได้เงินคืนถูกไหมนั่นแหละครับอันนี้ก็พาไปดูในส่วนของตัวคุณตันอิชิตันเนาะที่เผยว่าหากวันนั้นนะครับเขาซื้อ Bitkub เนี่ยเขาอาจจะรวยกว่านี้เนาะเพราะว่าตอนที่วันที่ 20 สิงหาที่ผ่านมาเนาะทาง Bitkub ก็ได้ไปจัดในส่วนของตัวงานต่างๆ เกี่ยวกับในส่วนของตัว Bitkub Meeting Up อะไรพวกนี้นะที่ในส่วนของตัวสยามนะทีนี้ก็ได้ชวนนักธุรกิจหรือว่าคุณอิชิตันอะไรพวกนี้มาโดย ซึ่งคุณตันเขาก็เคยถูกทาบทามจากในส่วนของตัวคุณท็อปจิรายุนะให้ซื้อหรือว่าให้มาถือหุ้นในส่วนของตัว Bitkub นะซึ่งตอนนั้นคุณตันเขาก็ยังไม่เชื่อมั่นในส่วนของศักยภาพของตัว Bitkub แล้วก็ Bitcoin เนาะซึ่งพอตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าเสียใจนะถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาซื้อเนี่ยเขาน่าจะรวยแบบมากกว่าเดิมแบบมากๆกันนะอ่ะโอเคครับนั่นคือโอกาสที่เข้ามาชีวิตในบางครั้งนะครับมันก็มองไม่เห็นว่าโอกาสจนกว่าโอกาสนั้นจะผ่านไปนี่คือโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคนนะถ้าเกิดว่าใครเจออะไรดีๆก็เรียกคว้าไว้นะครับซึ่งนะครับตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวธนาคารกลางของสหรัฐนะครับอาจสูญเสียตำแหน่งงานมากกว่าล้านตำแหน่ง หากนะครับปรับลดตัวเลขลงนะซึ่งนะครับข่าวนี้ก็มาจากในส่วนของตัวธนาคารกลางของสหรัฐนะครับอาจพบปัญหากับการจ้างงานในสหรัฐมากกว่าล้านตำแหน่งที่แบบมันว่างหรือว่ามันอาจที่จะไม่ได้เกิดจ้างงานเนาะซึ่งปัญหานี้นะครับก็เกิดขึ้นถือได้ว่าเป็นการปรับลดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 15 ปีนะตามรายงานของบลูมเบิร์กเขาระบุว่าการเติบโตในส่วนของการจ้างงานจนถึงเดือนมีนามันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเกิดขึ้นเลย ตามที่คาดไว้นะตอนแรกเนาะคือตอนแรกคนคาดการณ์ว่าจะมีการจ้างงานนั่นนี่นู่นเยอะนะครับแต่พอมาจริงแล้วอาจที่จะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็คือว่าอาจที่จะแบบโหลงเหลงแล้วนะ ซึ่งสหรัฐนะครับก็ต้องเผชิญกับความกังวลว่าธนาคารกลางนะอาจขาดความชัดเจนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยนะปัจจุบันในส่วนของธนาคารกลางของสหรัฐกำหนดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในรอบ 23 ปี ในส่วนของการประชุมของเดือนกันยา แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะปรับลดหรือไม่ปรับลดจะเอายังไงกันแน่นะครับจะคงไว้ไหมจะลดไหมหรืออะไรเงี้ยครับมันก็เกิดความลังเลเนาะแต่ความลังเลตรงนั้นครับก็ความแคลงใจสงสัยให้กับหลาย ๆ ธุรกิจหรือว่าให้หลายๆคนเนาะซึ่งก็อาจที่ต้องชะลอโตคือรอดูก่อนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็ต้องรอดูครับว่าตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับหรือว่ามันจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหมในผลของเดือนหน้าก็เดือนถัดไปเนาะก็ถือได้ว่าก็อยากที่จะให้มันไปต่อได้นะอยากที่จะให้ราคา Bitcoin มันไปอยากให้เศรษฐกิจมันไปเนาะเพราะเชื่อว่าเลยว่าหลาย ๆ คนนั้นน่าจะรอโอกาสที่จะได้เป็นมหาเศรษฐี พอแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ